YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูยิ้มกับหนูแย้มจะมาโชว์มายากลนะคะ ก่อนที่จะให้หนูยิ้มหนูแย้มมาโชว์ เดี๋ยวจะให้พ่อบอมโชว์ผ่านมือมอดปุ๋ยก่อนนะคะ
แย้มสิมือแย้ม
มันเอาครับเดี๋ยวแป๊บนึง มันชื่อว่ามายากลอะไรนะพ่อบอม ชื่อว่าเชือก
ทะลุแขน
เอานะ เตรียมตัวนะตอนนี้เดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรด้วยแน่นๆเลยนะ
นี่นะ อันนี้คือมัดนะ มัด แน่นๆไม่มีขาดแน่นอน
ดูนะดูนะค่ะหนูแย้มอยู่นิ่งๆนะ
เพราะเราต้องต่อให้มันเป็นวงกลมไง
พ่อบอมลองเอาเชือกผ่านแขนหนูแย้ม
นี่หนูแย้มจับเสื้อไว้ด้วยไง
เชือกอยู่บนแขนนะ
เฮ้อเฮ้
ตอนนี้เชือกอยู่บนแขนนะ
อย่า ย่า
และเดี๋ยวต่อไปเชือกจะอยู่ใต้แขน
ย่า ย่า ย่า
นิ่งๆหนูแย้มนิ่งๆ
ย่า
แย้มทำบ้างแย้มทำบ้างแย้มทำบ้าง
ไออีกรอบนึง
อีกรอบนึงอีกรอบนึงหนูแป๊บนึงใจเย็นๆหนูแย้มใช้มือชูไปสองแขนเลย
ตึง
เอานะ
ตึงตึง
นิ่งๆหนูแย้มนิ่งๆ
ตึงยึบ
ถ้าทำเป็นมันทะลุอะไรก็ได้นะยังเคย แล้ว
Oh my god
อ่ะเมื่อคืนสอนหนูแย้มแล้วอ่ะ
อ้าวเชือกเส้นหนึ่งอยู่ไหน
หนูแย้มอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้นะ
อยู่ด้านไหนก็ได้เอาอยู่ด้านไหนก็ได้อ่ะแล้วแต่เลย
เชือก อยู่บนแขนพ่อบอมนะ
โอเค
หนูแย้มนะ อยู่บนแขนนะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
รู้ได้ไง ยกขึ้นอย่างนี้ฟึบอย่างนี้
หนูแย้มเอามาข้างในนิดนึงข้างในเอานะ
ดูเดี๋ยว เฮ้อ มันอยู่ใต้ได้ไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวยิ้มโชว์หน่อย
แม่ปุ๋ยตรงนี้
ตะตึงตึง
ยังไม่ได้
เอาละสู้ๆจะตึงตึงจุ๊บ อ้า
เชือกอยู่ใต้แขน
แขนอยู่ใต้แขนได้ไงอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าแม่ปุ๋ยอะทำได้ไหมคะ
ยายทำให้
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ปุ๋ยต้องจับเสื้อลูก
เอา
เอา
ไหน ไอที
เอาใจเย็นๆอีกรอบนึงอีกรอบนึงแม่ปุ๋ยจับ มันไม่สามารถจะพัง โอ้ยยังพูดไม่จบเล
ยิ้มเฉลยได้ไหม
ยยังพูดไม่จบเลย
ยิ้มเฉลยได้ไหมยังไม่เฉลยได้ไหมอะ
โอ้ดูขาพ่อบอมดูขาพ่อบอมจะใช้ขานะ
ตึง ดึง ตึงกับ
ติ่งเยอะแย่มาก
ดูนะ มันไปอยู่ใต้ขาเดี๋ยวนะขออีกรอบนึงถ้าอยู่ใต้ขาอยู่นิ่งๆนะแม่ปุ๋ยจะไปตรวจสอบดู
ได้
หนึ่ง ตึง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 จึ๊บ
อยู่ใต้ขานะ อยู่ใต้จริงๆนะ
เชือกยังไม่ได้ขาดนะดูเชือก
เชือกไม่ขาดยังเป็นแบบว่ากลมๆปกติอยู่เลย
ปกติเลย อ่ะหนูยิ้มอยากเฉลยไหมคะ
หนูยิ้ม
อ่ะ
อยากเฉลยทำยังไงนะ
อ่ะ
ทำยังไงล่ะคะอันดับแรกบอกเสียงดังฟังชัด
อ่ะ
อันดับแรก
เลยนะ ทุกคนจะได้เข้าใจ
กดลงไปอย่างนี้
ค่ะ
ข้างนี้ไม่ต้องปล่อยนะข้างนี้จับไว้แล้วข้างนี้ปล่อยอยู่เราเอานิ้วโป้ง
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะโอเคโอเคค่ะ
คล้องไว้เส้นนี้
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยมือเส้นนี้
ปล่อยมือเลย
ปล่อยปุ๊บแล้วก็ดึง
อีกรอบนึงนะตอนนี้อยู่ข้างบนอยู่ใช่ไหมคะเสร็จ
อ่ะ อ่ะ
ข้างนี้แนะนำให้จับไว้แน่นๆเลยแต่ข้างนี้ปล่อยไว้นะ
แล้วก็ โอเคแม่ปุ๋ยจะทำอย่างนี้นะ โอเคค่ะ
นี่ เอานิ้วโป้งข้างนี้สำคัญมาก
อ๋อเหรอคะ
เอาไปเกี่ยวตรงเส้นนี้
ค่ะ
ปล่อยมือข้างที่เอานิ้ว
ค่อยๆดึงนะหนูยิ้มค่อยๆดึงค่อยๆดึง
แล้วก็ดึง
โอ้แล้วเชือกมันก็จะไปอยู่ใต้แขน
อ่ะหนูแย้มอธิบายอีกทีนึงหนูแย้มบ้าง เอาดิ
เชือกอยู่ข้างบนนี่เห็นไหมอีกรอบนึงของอีกรอบนึง
คราวนี้ช้า
ชื่อ
ทุกๆครั้งที่เรากดลงแบบนี้เราจะต้องให้มือมาโดนกัน
รอบนึงนะดูนะชึบ
ลงมาเกี่ยวอย่างนี้
ปล่อยได้เลย
ปล่อยตัวนี้เลยนะปล่อยข้างที่เราเอานิ้วโป้งมาเกี่ยวแล้วก็ดึง
แล้วก็ดึงเร็วๆปึ๊บ
ดึงออกไปมันก็จะกลายอยู่ใต้แขนแบบนี้
ถูกต้องลองไปทำดูนะครับพ่อแม่แม่เราไปทำให้ลูกเล่นดูนะครับ
อย่าเพิ่งเฉลยนะ
เออ
เอาไปลองทำมายากลให้ลูกๆได้
อ่า
เราให้ลูกลองทำดูเอง
ดูได้ว้าวก่อน
เหมือนพ่อบอมทำอ่ะ
ก่อน สัก1 ชั่วโมงสัก1 วันแล้วก็มาเลย
<laughs>
อ่ะนี่ไงเวลาอ้าวฉันจะโชว์มายากลนะ ฮึบ
โอ้
เนี่ยนะ
ยมันไม่ได้ลอดผ่านมือแม่ปุ๋ยนะ
ดู
แม่ปุ๋ยฟังนะคะ ยิ้มแน่
นี่ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอื่นที่เป็นมายากลแม่ปุ๋ยจะมาบอกอีกนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย